สวัสดีครับ โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับหลังจากที่ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับเราได้นำเทคนิคนะครับในการสร้างมิติและเวทีเสียงนะครับเข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับก็ได้รับความสนใจจากเพื่อนสมาชิกนะครับเป็นจำนวนมากนะครับกับขั้นตอนนะครับและเทคนิคในการออกแบบของทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับขั้นตอนนะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงนะครับในรถ Hyundai H1 นะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับเทคนิคในการติดตั้งของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับติดตั้งแบบไหนให้ได้มิติและทีเสียงที่ดีนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับ ในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงนะครับในรถ Hyundai H1 นะครับตัว Deluxe ครับวันนี้นะครับสิ่งที่เราได้ทำการออกแบบและทำการเพิ่มเติมนะครับ1นะครับ front ตัวนี้นะครับเราจะใช้ front เดิมที่มากับทาง Hyundai H1 นะครับสิ่งที่เราได้ทำการเพิ่มเติมนะครับ1นะครับเราจะทำการติดตั้งเจ้าตัว processor นะครับของทางค่าย Alpine นะครับเพื่อนำสัญญาณจากเจ้าตัว front นะครับพามาทำการวิเคราะห์และประมวลผลสัญญาณเสียงใหม่นะครับพร้อมกับทำการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ชุดหน้าชุดหลังนะครับและนอกจากนั้นนะครับซึ่งเป็นไฮไลท์นะครับเดี๋ยวเราจะทำการออกแบบติดตั้งตัว sub นะครับซึ่งเราทำเป็นระบบ system เป็นเบสล่องหน นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปชมนะครับขั้นตอนและเทคนิคในการสร้างเจ้าตัวเบสล่องหนหลายท่านอาจจะสงสัยเบสล่องหนคืออะไรครับหนึ่งครับการทำงานเจ้าตัวเบสล่องหนนะครับหนึ่งนะครับเราได้ยินเสียงเบสแต่เราไม่รู้ว่าทิศทางของเบสนะครับตำแหน่งเบสอยู่ตรงไหนนะครับมันจะกลมกลืนกับเจ้าตัวลำโพง MidRange นี่คือขั้นตอนเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวเบสล่องหนเดี๋ยวขั้นตอนในการติดตั้งเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับเบื้องหลังนะครับในการสร้างมิติและเวทีเสียงนะครับในรถ Hyundai H1 คันนี้ครับก็เป็นที่ทราบดีนะครับในการที่เราทำการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับแค่พูดว่าเสียงดีอย่างเดียวไม่พอนะครับเราต้องมาชมนะครับเบื้องหลังในการสร้างมิติและเวทีเสียงของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับเรามาดูครับอันดับแรกนะครับมาดูเทคนิคในการติดตั้งอยู่ตัวแผ่น damp ของทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับเห็นความแตกต่างไหมครับเลือกใช้แผ่น damp ซึ่งมีคุณภาพนะครับของคาลิเบตนะครับมาทำการติดตั้งนะครับซึ่งมีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงนะครับ damp ปุ๊บมันจะขึ้นลายตัว body เราเห็นนะครับนั่นแสดงว่าตัว damp กับตัว body รถมีการยึดเกาะกันได้ดีนะครับหลังจากที่เราทำการติดตั้งแผ่น damp เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเรายังได้นำเทคนิคในการสร้างตัว enforcement เพื่อมาทำโครงสร้างตัวแผ่น damp ให้มีความแข็งแรงและเพิ่มการยึดเกาะให้ดียิ่งขึ้น นะครับและนอกจากนั้นนะครับมาดูขั้นตอนในการวายสายนะครับเห็นการวายสายที่ได้มาตรฐานของทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับมีการร้อยท่อนะครับเพื่อป้องกันนะครับ safety เรื่องของสายนะครับจะไปบาดกับตัวถัง และที่ประเด็นสำคัญนะครับ มาดูขั้นตอนในการออกแบบติดตั้งตัวลำโพง midrange นะครับก็เป็นที่ทราบดีนะครับ ในการติดตั้งตัวลำโพง midrange นะครับมีความสำคัญต่อระบบเครื่องเสียงอย่างมากเลยนะครับ ถ้าเราติดตั้งผิดที่ผิดตำแหน่งนะครับ มันก็จะมีผลต่อเรื่องคุณภาพของเสียง แล้วมาดูงานติดตั้งทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์เห็นไหมครับ เรามีการสร้างตัว spacer ขึ้นมาใหม่ นะครับ เพื่อมารองรับโครงสร้างตัวลำโพง midrange นะครับ พร้อมกับทำการติดตั้งตัว Extra Link เข้าไปในระบบเห็นไหมครับ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับขั้นตอนและเทคนิคในการติดตั้งตัวลำโพง midrange ในรถ Hyundai H1 กันนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการทดสอบฟังดูนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมนะครับ ขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง midrange นะครับ ติดตั้งแบบไหนนะครับให้ได้มิติ และวิธีเสียงที่ดีนะครับในรถ Hyundai H1 คันนี้นะครับ เรามาดูนะครับ อันดับแรกนะครับ ก่อนที่เราทำการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง midrange เข้าไปนะครับ เราก็ต้องมาทำโครงสร้างและพื้นฐานนะครับให้มีความแข็งแรงโดยการติดตั้งอยู่ตัวแผ่น damp เข้าไปนะครับ ดูเทคนิคในการติดตั้งแผ่น damp ของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับ เลือกใช้แผ่น damp ซึ่งมีคุณภาพของยี่ห้อ Calibrate นะครับทำการติดตั้งเห็นไหมครับมีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงนะครับน้ำหนักเบานะครับเห็นไหมครับ damp ปุ๊บจะขึ้นลายตัว body เราเห็นนะครับนั่นแสดงว่าตัว damp กับตัว body รถมีการยึดเกาะกันได้ดีนะครับและนอกจากนั้นนะครับเรายังได้นำเทคนิคในการสร้างตัว reinforcement เพื่อมาทำโครงสร้างตัวแผ่น damp ให้มีความแข็งแรงและเพิ่มการยึดเกาะให้ดียิ่งขึ้น นะครับและนอกจากนั้นนะครับดูขั้นตอนและเทคนิคในการติดตั้งตัวลำโพง midrange เนี่ยครับเรามีการสร้างตัว spacer ขึ้นมาใหม่ เพื่อมารองรับโครงสร้างตัวลำโพง midrange นะครับ วันนี้นะครับเพื่อนสมาชิกนะครับเลือกใช้ลำโพงของทางค่ายอิตาลีนะครับของ Hertz นะครับมาทำการติดตั้งเข้าไปนะครับพร้อมกับทำการติดตั้งตัว Extra Link เข้าไปในระบบนะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติแล้วที่เสียงดูนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมนะครับ ขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว processor นะครับในรถ Hyundai H1 คันนี้นะครับเห็นไหมครับเราเลือกตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัว processor นะครับอยู่ที่ใต้เบาะฝั่งคนขับเห็นไหมครับดูฮะ นี่คือเจ้าตัว processor นะครับวันนี้ใช้ของทางค่าย Alpine นะครับพร้อมกับทำการยึดแน่นหนาครับ นะครับมีการวางเห็นไหมครับมีความลงตัวนะครับดูขั้นตอนในการวายสายเห็นไหมครับ นะครับแยกเป็นหมวดหมู่นะครับ พร้อมกับนำวัสดุนะครับมาทำการห่อหุ้มนะครับ เพื่อป้องกันคลื่นสนามแม่เหล็กนะครับ ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เราเห็นนะครับขั้นตอนและเทคนิคนะครับ ในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง midrange รวมทั้งเทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นะครับจะสังเกตเห็นไหมครับว่าการ damp ของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับ เราจะใส่ใจทุกขั้นตอนนะครับในการติดตั้ง นะครับและนอกจากนั้นนะครับใน system นะครับในรถ Hyundai H1 นี้นะครับเราก็ยังได้ทำการติดตั้งเจ้าตัว processor นะครับเป็นของทางค่าย Alpine นะครับ เพื่อนำสัญญาณจากเจ้าตัว front ซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการ Android นะครับนำสัญญาณเข้ามาทำการวิเคราะห์ และประมวลผลสัญญาณเสียงใหม่ แล้วนอกจากนั้นครับเราจะเห็นนะครับขั้นตอนในการติดตั้งตัว sub box นะครับซึ่งใน system นะครับ Hyundai H1 คันนี้นะครับ เราได้ทำการ set up นะครับในรูปแบบนะครับ เป็นเบสล่องหน หลายท่านอาจจะสงสัยว่าเบสล่องหนมันคืออะไร นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับคือเบสล่องหนนะครับเป็นการทำงานของเจ้าตัว SubWoofer นะครับซึ่งเราไม่สามารถระบุตำแหน่งของเจ้าตัว SubWoofer ได้ นะครับข้อดีนะครับหนึ่งนะครับไม่ว่าเราจะนั่งตำแหน่งตรงไหนนะครับเราจะได้มิติและ soundstage เป็นมิติเดียวกันหมดนะครับการทำงานเจ้าตัว sub นะครับครอบคลุมพื้นที่หมดการฟังรู้สึกเป็นการผ่อนคลายนะครับซึ่งโดยทั่วไปนะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงนะครับ ในรถฮุนไดนะครับส่วนมากก็จะมีปัญหาครับได้ยินเสียงเบสมาจากด้านหลังตุ้งตุ้งข้างหลังก็รำคาญเบสจนล้นข้างหน้าไม่ได้ยินแต่การออกแบบเป็นเบสล่องหนนะครับไม่ว่าท่านตำแหน่งนั่งตำแหน่งตรงไหนครับจะได้มิตินะครับและวิธีเสียงเป็นมิติเดียวกันหมดนี่คือข้อดีนะครับที่ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับเราได้นำเทคนิคนะครับในการ set up ตัวเบสล่องหนเข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติแล้วที่เสียงกันดูนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการทดสอบฟังนะครับเจ้าตัวเบสล่องหนนะครับให้สังเกตนะครับการถ่ายทอดรายละเอียดของชิ้นดนตรีนะครับมีความโดดเด่นนะครับมีความกลมกลืนนะครับเดี๋ยวทดสอบฟังดูนะครับ
When you're down, in trouble, and you need some loving care, and nothing, nothing is going right. Close your eyes and think of me, and soon I will be there to brighten up even your darkest night. You just call out my name, and you know wherever I am, I'll come running to see you again. Winter.
หลังจากที่เราได้ทำการทดสอบฟังนะครับ การทำงานของเจ้าตัวเบสล่องหนนะครับทำงานมีความกลมกลืนกับเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับ การฟังได้หลากหลายสไตล์นะครับ ฟังรู้สึกเป็นการผ่อนคลาย นะครับ นี่คือขั้นตอนและเทคนิคนะครับที่ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับ เราได้นำเทคนิคนะครับใหม่ๆนะครับ เข้ามาทำการติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับ ที่ใช้เจ้าตัว Hyundai H1 นะครับที่ติดตั้งระบบเครื่องเสียงมาอยู่แล้วนะครับเวลาฟังปุ๊บรู้สึกว่าเบสมันล้นฟังสักสองสามเพลงกลายเป็นสิ่งที่น่ารำคาญแทนที่จะเป็นการผ่อนคลายนะครับ ก็สามารถนำรถให้ทางทีมงานของ โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับทำการทดสอบและวิเคราะห์ได้นะครับ เราก็จะได้คุณภาพเสียงที่เป็นระดับ High End เหมือนรถ Hyundai H1 คันนี้นะครับ สำหรับโปรเจกต์นะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว Base ล่องหนนะครับในรถ Hyundai H1 ตัว Deluxe คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ข้างหน้าถ้าเรามีโปรเจกต์อะไรใหม่ เราก็จะมานำเสนอให้ท่านได้ชมในคลิปต่อไปนะครับ จาก OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับก็ขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ